สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ 1 เดือน 8 ปี 64 นะคะ แนวทางนะคะ แนวทาง รัฐบาลนะคะรัฐบาลไทยของเรานะจ๊ะ วันนี้นะคะแอดมินก็ บวกลบคูณหารได้ก็จะมี 1 9 1 6 2 8 3 7 2 4 นะคะ แล้วก็จะเป็น 3 8 1 3 0 5 3 9 8 2 นะคะ ส่วนชุดกัน ก็จะมี 7 9 7 0 4 0 0 1 นะคะ มีสูตรเดียวนะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 2 4 8 2 นะคะ แล้วก็จะเป็น 1 9 1 3 แล้วก็ 05 นะคะตัวที่แอดชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า